อัณยาครับ เล่นอะไรครับ
จะมาเล่นเลย
โอ้ ไป
อันนี้ คุณหน้ามาด้วย
โอเค โอ้โห นั่งหัวเรือเลยเหรอครับ อัณยาครับ กลัวไหมครับ ไม่กลัวนะครับ โอเคเดี๋ยวพ่อคาดเบลต์ให้ก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ยกลัวไหมครับ อุ้ย โอ้ยกลัวไหม อัณยาไม่กลัวเลยอัณยายกนิ้วเลยอ่ะโอ้โห อุ้ยดูเพื่อนๆโอ้โห ขึ้นสูงเลยอัณยากลัวไหมลูก อัณยาบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห เยี่ยมอัณยาไม่กลัวเลยเขาเก่งอ่ะ
แต่คนเดียวกลัว
อ๋อแต่นั่งคนเดียวกลัวใช่ไหมครับอุ้ยเนี่ยสูงมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยเกือบถึงเพดานเลยอ่ะ โอ้สนุกมากเลยใช่ไหมครับ มีหวาดเสียวไหมครับหวาดเสียวหน่อยไหม โอ้ไม่หวาดเสียวเลยนะโอ้สบายสบายอ๋อ อัณยาชอบเล่นเสียวๆใช่ไหมฮะโอเค เอาคิดดิ คิดตอนหยุดเหรอ อันนี้อัณยาขอขึ้นคนเดียวเลยนะครับอัณยาโอ้ สนุกกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ โอ้โหคันแรกเลยนะครับ คาด belt ก่อนนะครับ โอ้อัณยาเราอยู่ใกล้ทีเล็กมากอ่ะ อัณยาครับ อัณยาดูเพื่อนๆดิ โอ้เพื่อนๆข้างหลังเต็มเลย อ้าว Are you ready? โอ้จูราสสิกเปิดแล้วพร้อมยัง โอ้น่าตื่นเต้นมากเลยอะ ประตูเปิดแล้วอุ้ยนี่เราเจอตัวหนึ่งแล้วยิงแล้วอ้าว
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ก่อน
อ๋อต้องใกล้ๆก่อนเนาะ เห็นไหมลูกเนี่ยตรงปลอกคอนี่อ่ายิงโดนปลอกคออ่าอัณยาเก่ง อุ้ยมีตัวใหญ่ด้วย มีตัวใหญ่ด้วยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยเขากระพริบตาได้ด้วย โอ้ฝั่งนี้ก็มี โอ้โหอัณยายิงใหญ่เลยโอ้โหยิงไม่เลี้ยงเลยนี่นี่เห็นเป้าป่ะลูกยิงไปที่เป้าเห็นเป้าไหม อ๋ออัณยายิงไปที่เป้าอ่าเขาขยับเลยเห็นไหมเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนนะครับมาที่นี่ได้นะครับ yoyo land ซีคอนสแควร์นะครับ อ้าวถึงทางออกแล้ว
ยังไม่จบให้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออีกครั้งนึงเหรออ้าวโอเค เตรียมนะครับเตรียมนะครับเตรียมตัวนะอ้าวเตรียมยิงอัณยาเห็นเป้าไหมลูกเห็นเป้าเขาไหมอ่ายิงเล็งไปที่เป้าเขานะ
แต่หนูยิงเป้าไม่เป็นอ่ะ
อ่าลองเล็งไปที่เขาดินี่พ่อพ่อลองให้ไหม
ไม่เอา
อ้าว อ้าวลองเล็งยิง พร้อมยังครับ
พร้อม
โอเค รถคันสีชมพูด้วยอ่ะ อ้าว อันนี้ก็เป็นเหมือน รถแล่นตามรางนะครับ โอเค อ่าอัณยาไปลูกของเราอันนี้ เอาพ่อนั่งในไหมหนูนั่งนอกไหม
หนูให้พ่อนั่งไหน
อ่าโอเค พร้อมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนก็เป็นหนึ่งที่นะครับที่คุณพ่อครับแนะนำเลยนะครับที่ไหนครับเนี่ย
โยโย่แลนด์
อ่า พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
Are you ready?
Yes
Ready?
go
โอ้พร้อมนะเพื่อนๆคิวก็ไม่เยอะมากนะครับนี่คิวสบายๆนะ อีกอย่างค่าตั๋วก็ไม่แพงด้วยชอบไหม
ทำไม
ชอบมากอ่าเตรียมตัว
ระวัง
อ้าวกดออกแล้วเตรียมตัวนะไปเลยเพื่อนๆว้าว เฮ้ยเขาเร็วด้วยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ดูดิเพื่อนๆเห็นวิวรอบๆเลยนะ โอ้ยมีล่องแก่งด้วยอ่ะ อุ้ย
ไม่เสียวสักหน่อย
เออไม่เสียวสักหน่อยเลยเหรอ อ้าวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ได้คนละสองรอบนะเพื่อนๆนะ โอ้ไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ยฝั่งนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะเพื่อนๆโอ้
เล็ก เฮ้ย
โอ้ยไดโนเสาร์เต็มเลยโหนี่ไดโนเสาร์กัดรถเหมือนจูราสสิกพาร์คเลยอะ อ้าวเตรียมอันนี้เสียวมาก เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆ โอ้โห อ่ะก็สนุกไปอีกแบบนะเออ อ่าจบแล้วเวลากำลังดีมากเลยเพื่อนๆโอเค พร้อมยัง ไป โอ้โหข้างบนเห็นรถไฟเหาะด้วย อัณยาครับ นี่เราเล่นน้ำล่องแก่งนะเมื่อกี้เราเห็นอยู่ใช่ไหมไหนหาบอกเพื่อนๆสิ อันนี้หวาดเสียวไหม
เดี๋ยว
นิดหน่อยนิดหน่อยโอ้เนี่ยเหมือนล่องแก่งจริงเลยอ่ะโอ้โห นี่แต่เป็นสวนสนุกในร่มนะ สวนสนุกในร่มไม่ร้อนเลยแหละอัณยาเราขึ้นข้างบนแล้วนะ โอ้ดูเพื่อนๆ เห็นไหมเอียงขึ้นไปเลยอ่ะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอัณยาขึ้นมาอย่างเงี้ย ว้าว โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ โอ้โห
กระเด็นเลย
กันเลย อุ้ยหนาวเลยอ่ะ อุ้ยมีตัวอะไรด้วยเนี่ย
โต
โอ้ไลออน สนุกนะมีทั้งรถไฟเหาะมีทั้ง เรือไวกิ้งมีโอ้โหมีหลายอย่างเลยอ่ะแล้วก็วันหนึ่งอ่ะก็ถือว่าได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลย อัณยาวันนี้โอเคไหม สนุกนะเออเครื่องเล่นเขาเยอะแยะเลยอ่ะส่วนมากของเล่นเขาจะได้คนละสองรอบใช่ไหม อ่า อ่าไปต่อนะครับไปต่อนะครับความเสียวเรายังไม่หยุดเท่านี้นะครับความเสียวเรามีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เอาตรงไหนดีครับ อันนี้เหรอ อ่าโอเค อ่าต้องคาด belt ก่อนนะ เยี่ยมโอ้ยโอ้โหย โอ้ยอันนี้หมุนด้วยอัณยา โอ้ดูเพื่อนๆนี่เขาแกว่งเขาหมุนด้วยนะอัณยาเป็นไงบ้างลูก
ไม่เสียว
ไม่เสียวเลยโอ้โหพ่อเสียวไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ดูเขาหมุนดิ โอ้ยเสียวไหมลูก เยี่ยมเยี่ยมเขากดไลค์อย่างเดียวเลยอัณยาอ้าวบอกเพื่อนๆหน่อยครับเสียวไหม
ไม่เสียว
ไม่เสียวเลยโอ้โห ดูดิโอ้โหเขาหมุนขนาดนี้ ไม่เสียวเลยนะ เมื่อกี้ตอนจะลงเนี่ยนะ โอ้ยรอบนี้เราเหมาคนเดียวเลยอะ ชอบไหมอัณยา นี่เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนมาได้นะครับอ่า yoyo land ซีคอนสแควร์นะครับคนไม่เยอะมากนะ มาได้ทั้งครอบครัวเลย สนุกไหมครับ เออเยี่ยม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 
น้ำของจริง
เออ
น้ำของจริง
อ๋อมีน้ำด้วยเหรอไหนดูสิ บรรยากาศรอบๆนะครับโอ้โหสนุกมากเลยนะครับนี่เห็นคุณแม่ด้วยอ๋อเขามีหลายอย่างให้เล่นเลยนะทั้งเด็กเล็กเด็กโตก็มีใช่ไหมฮะ อ่า
แต่ว่าตอนนี้หิว
ตอนนี้หิวใช่ไหมอ่างั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินก่อนละ อ่าบอกเพื่อนๆหน่อยฝากกด เป็น ให้ อ้าวบ๊ายบาย โอ้ อ่า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัณยาด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วคราวหน้านะเราจะพา เพื่อนๆเสาร์อาทิตย์หยุดเนี่ยเราจะพาไปไหนเดี๋ยวคอยติดตามน้องอัณยานะครับ